แอนโทเนียสวยสายบูโดดซ้อนท้ายวินมอเตอร์ไซค์คอหวยแห่ตีเลขเด็ดงวดนี้ เลขเด็ดแอนโทเนียนั่งวินมอเตอร์ไซค์เจออวยสวยไม่ส่าง แฟนคลับตาดีแห่ตีเลขเด็ดเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ลุ้นเป็นเศรษฐีสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก เรียกว่านาทีนี้ใครก็หยุดกระแสความฮอตฮิตของแอนโทเนียโพซิลรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ไม่ได้จริงๆ เพราะไม่ว่าเธอจะปรากฏตัวที่ไหนก็มักจะกลายเป็นภาพจำและทำให้แฟนๆ นางงามส่งเสียงเชียร์ได้ตลอดล่าสุดแอนโทเนียก็ขอสร้างซอฟต์พาวเวอร์อีกสักรอบด้วยการนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์วินเพื่อเก็บภาพสวยๆทำหลายคนแทบระทวยกันเลยทีเดียวทว่าพอมีเรื่องรถเข้ามาทั้งทีมีหรือที่เหล่าบรรดาคอหวยจะยอมอยู่เฉยต่างตบพากันตีเลขเด็ดแอนโทเนียนั่งวินมอเตอร์ไซค์บน ไอ จี ไทยแลนด์ขีดล่างงู สองพันยี่สิบสาม จนไปสะดุดตาเข้ากับเลขเสื้อวินมอเตอร์ไซค์คันที่สาวแอนนั่งลุ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันจ้าละหวั่นกันเลยทีเดียว ชมคลิปสำหรับเลขเด็ดเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ที่แอนโทเนียนั่งถ่ายรูปปรากฏตัวเลขสวยๆบนหน้าอกของพี่วินคือ สี่สิบสอง เรียกได้ว่านอกจากคนจะสวยแล้วตัวเลขยังสวยตามไปด้วย ใครรู้ว่ากำลังมีโชคห้ามพลาดเลขเด็ดงวดนี้กันเด็ดขาด สำหรับใครที่ชื่นชอบมาตัวเลขสวยๆดังที่ปรากฏในภาพแล้วล่ะก็ อย่าลืมพิจารณาและกระจายความเสี่ยงกันด้วยโอกาสในการเป็นเศรษฐีหน้าใหม่จะได้อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ทีมงานไทเกอร์เตือนแล้วนะ